โอเคก็สวัสดีนะครับทุกคน แล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงนั่นคืออีเวนต์ halloween มาแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาทัวร์กันว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับอีเวนต์ halloween นี้ แต่ก่อนที่จะไปนั้นผมขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับนะ ก็ไปกันเลย แน่นอนนะครับว่าต้องพูดถึงร้านค้าก่อนเลยครับนะ ตัวร้านค้าของอีเวนต์ halloween นั้น คนที่ขายนั้นก็คือน้องกราบี้นั่นเองนะครับนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าน้องนั้นคือตัว main ประจำอีเวนต์นี้นะครับนะ แต่เดี๋ยวค่อยพูดความสามารถน้องแล้วกันนะครับ ขอดูที่ร้านค้าก่อน ก็ร้านค้านั้นน่ะก็จะประกอบไปด้วยตูน skin การ์ดเซตและก็สติกเกอร์ที่กำลังจะมานะครับ โดยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเลือกที่ skin ก่อน โดย skin นั้นก็จะมีทั้งหมด สิบ อันนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ก็จะมีการเพิ่ม skin ในนี้มาเพิ่มอีกนะครับนะ โดย skin นั้นก็จะประกอบไปด้วยของแอสโต คอนนี่ คอสโม อีเคต กิเทน กาบี้ รีเบคก้า เซลลี่ โซเวกเตอร์ แล้วก็สเปานะครับนะ โดยก็จะใช้ฟักทอง หกร้อย ลูกนะครับนะ จะซื้อ แต่ถ้าหากว่าเป็น skin ของคอสโมกับสเปานั้นจะต้องใช้ถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็อิงคออีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับนะ แล้วก็มาถึงช่วงที่เรารอคอยนั่นก็คือ status แล้วก็ความสามารถของตูนนะครับนะ โดยเริ่มจากของรีเบคก้าก่อนเลยนะครับนะ รีเบคก้านั้นเธอนั้นเป็นตัวละครที่มี status ทั้งหมด สาม ดาวทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนความสามารถของรีเบคก้านั้นนั่นก็คือ The Undead นะครับนะ โดยความสามารถก็สั้นๆง่ายๆเลยครับนะ ก็คือตัวของรีเบคก้านั้นจะไม่โดน debuff ทุกรูปแบบจาก Twisted นะครับนะ แต่ถ้าเป็นผลเสียจาก Tricked นี่ก็ยังโดนอยู่เหมือนเดิม ตัวต่อมาเลยครับนั่นคือโซเวกเตอร์นั่นเองนะครับโซเวกเตอร์นั้นเป็นตัวละครที่เป็นสายปั่นจ๋าๆไปเลยนะครับนะ ก็อย่างนี้เลยครับ โดย skill check แล้วก็ความเร็วปั่นนั้นอยู่ที่ ห้า ดาว ส่วน stamina และ speed นั้นก็อยู่ที่ หนึ่ง ดาวนะครับ แต่ถ้าว่าสังเกตดีนะครับว่าโซเวกเตอร์นั้นมีอยู่ สี่ หัวใจนะครับ ก็มาจากความสามารถในนี่ Armor นะครับนะ โดยก็คือโซเวกเตอร์มีอยู่ สี่ หัวใจนั่นแหละครับ ก็แค่นี้แหละครับนะความสามารถตัวที่ สาม ครับกับ Eclipse ตัวละครสายล่อนะครับนะ โดย status ก็สมความเป็นตัวล่อเลยนะครับ ก็คือ speed อยู่ที่ สี่ แล้วก็ stealth อยู่ที่ สอง นะครับ ส่วนความสามารถของ Eclipse นั้นก็คือ Total Eclipse นะครับนะ ก็คือเมื่อเกิด Black Orb หรือไฟดับนั้น Eclipse จะกลายร่างเป็นร่างหมาป่านะครับ โดยในร่างนี้นั้น stamina นั้นจะขึ้นเป็น ห้า ดาวนะครับ รวมถึงยังได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับนะ ก็พูดเลยคำเดียวนะครับว่าเป็นตัวละครที่รับมือกับ Black Orb ได้ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตัว main ประจำอีเวนต์นี้อย่างกอดี้นะครับนะ โดยกอดี้นั้นเป็นตัวละครสาย support แล้วก็เป็นตัวปั่น แถมก็ยังรอเล่นนิดหน่อย ส่วนความสามารถก็เริ่มที่ Active ก่อนเลยนั่นก็คือ Trick or Treat cooldown สามสิบห้า วิ แล้วเมื่อกดใช้กอบี้นั้นจะทำการมอบ buff ให้กับเพื่อนทุกคนที่อยู่ในรอบตัวตัวเองนะครับนะ โดยก็จะเป็น buff แบบสุ่มนะครับนะ โดยจะ boost ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินะครับนะ แต่ว่ากามี่จะไม่ได้ buff นะ ส่วน passive ประจำตัวน้องก็คือลูก้ารัตทุกคนนั้นจะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิเมื่อตอนเริ่มสั่นนั้น แล้วก็จะได้อีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่หลังจากปั่นเครื่องครบทุกเครื่องแล้วประตูทางออกเปิดนะครับนะ แล้วก็มาดูกันที่ร่าง Twisted กันเลย Twisted Rebecca ก็รูปร่างก็จะประมาณนี้ ซึ่งความสามารถนั้นไม่มีครับ ก็ข้ามไปเลยครับ Twisted Soul Vector ระดับ Uncommon ความสามารถนั้นไม่มี แต่ว่ามีพฤติกรรมอย่างหนึ่งเลยก็คือ Twisted Soul Vector นั้นจะทำการเดินไปเฝ้าเครื่องปั่นสักเครื่องหนึ่งแบบสุ่มนะครับนะ โดยก็อยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งนะครับนะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะไปเปลี่ยนหาเครื่องอื่นไปเฝ้าต่อนะครับนะ ต่อมา Twisted Eclipse ระดับ rare โดย Twisted Eclipse นั้นจะมีความสามารถก็คือ เมื่อเจอผู้เล่นนั้นมันจะทำการหอนเพื่อทำให้ Twisted ที่อยู่ใกล้ๆนั้นไล่ล่าเรา ถึงแม้ว่ามันยังไม่เห็นตัวก็เถอะ ซึ่งมันจะหอนทุกครั้งที่มันเปลี่ยนเป้าหมายด้วยนะครับนะ แล้วก็มาถึง Twisted Main นะครับกับ Twisted Gaudy โดย Twisted Gaudy นั้นจะมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ Twisted Gaudy นั้นจะไม่ไล่ล่าเราทันที น้องนั้นจะนั่งอยู่กับที่โดยที่จะไม่ขยับไปไหน ส่วนบนหัวน้องก็จะมีเกจความคลั่งออกมานะครับนะ โดยเมื่อเกจนี้เต็มนั้นน้องจะกลายร่างทันทีนะครับนะ ส่วนวิธีว่าเราต้องทำไงถึงให้มันลดก็ตามนี้นะครับ ก็คือเรานั้นจะต้องให้ไอเทมกับน้องกินนะครับนะ ถึงมันจะลด โดยเรานั้นสามารถให้ไอเทมอะไรก็ได้กับน้องเลยนะครับนะ โดยน้องนั้นก็จะเอาไอเทมจากช่องแรกเสมอนะครับนะ ก็ต้องจัดวางดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอา med kit ไปให้น้อง เดี๋ยวมันซวยกันหมด ส่วนที่ว่าน้องไล่โหดแค่ไหนก็ตาม แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายอย่าง trinket กันนะครับนะ ก็เริ่มจากของรีเบคก้าก่อนเลยนะครับ Bone Needle and Thread เห็นตำแหน่งไอเทมฟักทองทุกๆ สิบ วิ ก็ไม่ต้องพูดเลยมากมั้ง เพราะว่ามันเป็น trinket พื้นฐานของอีเวนต์แล้ว ต่อไปของโซเวกเตอร์โซซอสเมื่อโดนตี Twisted ตัวนั้นจะติด debuff เคลื่อนที่ช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วิ ก็เป็นไอเทมที่ก็ดี แต่ว่าแอบใช้ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องโดนตีแหละ ต่อไปของ Eclipse Moon Pack Room ถ้ามีเครื่องปั่นอันไหนก็ตามปั่นเสร็จแล้วจะเห็นตำแหน่งเพื่อนทุกคนเป็นเวลา สาม วิ ก็พูดตรงๆครับ และประโยชน์มากครับ และของคนสุดท้าย Gaudy Memory Locket เห็นตำแหน่งไอเทมเพิ่มหัวใจเช่นปาเตอร์และ med kit ทุกครั้งที่หัวใจเรายังไม่เต็ม ก็เป็นไอเทมที่เฉพาะทางนะครับ ก็ตัวที่ใช้ได้เนี่ยก็มี Cosmo Ginger นะครับ ถ้ามีตัวไหนที่น่าจะใช้คู่กับ Memory Locket ได้ก็มา บอกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี่ก็คืออัปเดตของฮาโลวีนนี้นะครับนะ ก็ไว้เจอกันใหม่แล้วก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ